สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูความน่ารักสดใสของน้องบีลีฟ ลูกพ่อตั๊กบริบูรณ์โทรคุยกับน้องข้าวหอม แม่ค้าขายปลาตัวน้อยนะคะ น้องบีลีฟขอให้น้องข้าวหอม สอนวิธีการขายปลาให้ได้เยอะๆ เรามาฟังน้องๆคุยกันนะคะ ว่าจะน่ารักขนาดไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
น้องข้าวค่ะ
กี่ขวบแล้วคะ
4 ขวบค่ะ
บีลีฟ6 ขวบนะคะ อยู่ป.ไหนคะ
อนุบาล 2ค่ะ
ตอนข้าวหอมโตขึ้นข้าวหอมจะเป็นอะไรคะ
เป็นเคาน์เตอร์รับเงิน
ทำไมอยากเป็นเคาน์เตอร์รับเงินคะ
เพราะว่าหนูอยากมีเงินส่งให้พี่ชายหนูค่ะ
ใครสอนขายปลาคะ
แม่ค่ะ
ขายปลาอะไรบ้างคะ
ปลาก็ชีปลา
แล้วก็ปลาอะไร
ปลานิล
โอเค
น้องบิลลี่ขายปลาได้ไหมคะ ต้องพูดยังไงคะ ถึงจะคนเยอะๆมาหา
พูดยังไงขายปลา
ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้าได้ที่ไหนนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะรีบๆมาซื้อได้เลยนะคะ
ยาวมาก ยาวมากเลย
ก็ไม่ค่อยสอนพี่ดิบอกพูดช้าพูดตามสอนพี่นิดพูดตาม
ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า
ปลาจาปลาจา
ไม่มีค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ปลา สด สด มาเร็วค่ะ
เราจะ
ถ้าน้องข้าวหอมไม่ได้ขายปลา น้องข้าวหอมจะขายอะไรคะ
ก็เล่นขายของที่บ้านนี่แหละค่ะ
ขายของที่บ้าน
วีไปเล่นด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะอยากเล่นก็มาที่บ้านเลยนะคะ รีบกินข้าวยัง
เขาสอนแล้ว กินข้าวแล้วค่ะ กินชูชิค่ะ
กินข้าวกับซูชิเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ ข้าวหอมชอบเต้นไหมคะ เต้นให้วิลลี่ดูหน่อยได้ไหมคะ
ชอบค่ะ เก็บตุ่มไม่อยู่ทำไมมันอ้วนแบบนี้ อ้าว ทีเดียวเลื่อนเลย
เอกอะ
รีบกินน้ำ
ไม่ได้พูดนะ
จะไปอาบน้ำสระผมให้ตังไป
ไม่อาบน้ำตาม
บายบาย
ไป
ด้วย
สวัสดีค่ะ
บายบาย เออดีค่ะ
ถ้าวันไหนว่างโทรมาหาใหม่ค่ะ
ไหนบ้าง
โอเคค่ะ